จังว่าสาธุเด้อฟังเอาดี อย่ามัวเบาฟังเอาผลอย่ามัวหัวละให้สมตั้งนะโม ไหว พระพุทธกันทาเจ้า อย่ามัวเบา รออื่นไกลเด้อพ่อเด้อเด้อเมียเด้อ นะแล้วเพิ่นว่าสมพ่อได้มันจังได้สมพ่อใหญ่ละมันจังตัวละจังว่าสมพ่อโก มันจังโก ละยานสาวง คันเกินบ้านนี่ ละละจังว่าละสัทธาโยม นี่ปัวละฟังจังว่าในตอนนี้ขันนี้ขันเตี้ยกุตู ไก่บางลายห่อนจวนละความอดทนขยันนั้นสิพาคนพ้นจากสัวละสาธุสาธุเด้อรักษาตัวบ่คนสิเสียเสือมนุษย์ชน แล้วละจังว่าในตอนนี้เป็นเพียงเริ่มแรกต้นประถมเทศมาเป็นก่อนฟังเจ้าหัวหลานสิอ่านก่อนจังได้ บ้าง ละมาบัดนี้ตัดลัดย้อนตอนภาคคติบทพ่อแม่เอ๋ยจังว่าตัดบทกลอนนี้ท่านกันลิงนิทานละให้ท่าน แก่ ละกระแสธรรมพ่วมเข้าคันละผู้ประพันธ์กำลังลิง เจริญพรทุกวันนาประชาทานสาธุชน ละจังว่าหมดทุกทุกคนผู้ที่ฟังเทศนาในวันนี้โชคอีหลีจังได้มาเห็นหน้า จังว่าบุญพามาจังได้จวบจังว่าไข่และเจ้า จังมา พอได้ความ งาน ละจังว่าสาธุสาธุเด้อขอบพระคุณทุกทุกท่านผู้ฟังเทศนาก่อนนี้ละบ่อาวรณ์นำยังขันเดียกงานละขันการบ้านนี้ละหยุดที่การเศร้าบุญละมาทำบุญบ่ว่าบุญละสาธุเด้อตั้งจิตใจ จังว่าให้เป็นบุญค่อยสดับขันรับเรื่องพระธรรมก่อนเทศนา โอ้ยนะละจังว่าสาธุสาธุเด้อนับปัจจัยแก่กาได้เกิดค่ามหาศาล ผลของศีลของท่านได้บัง มูลคุณเพิ่มเสริมพลาเติมตั้งบารมี ให้กาแก่จังว่าสมเป็นพ่อจังว่าสมเป็นเมียละพาลูกหลานญาติพี่น้องให้ตามปองปองพระธรรม นะ จังว่าแสนประเสริฐเลิศล้ำขอให้เกิดอานิสงส์นี่ละจังว่าจิตจำนวงนะละทรงบุญได้เกิดบุญละหนุนช่วยละเมื่อที่อุทิศถึงผู้ที่พอ ละนามวยให้สมใจละเจ้า ทุกทุกท่าน มโนมาตระมีทานดวงวิญญาณ ให้รับรวนให้บุญยั่วให้บุญยั่วสงสารน้อง นะละจังว่าสาธุเด้อผู้ที่ตายไปเอ้ยขอให้ไปเกิดห้องละสวรรค์โลกกันเมืองเมียนถึงสุขาวดีแดนเทพไทย กันทรง เสื่อม นี่ ละนั่งอยู่ถึงสวรรค์ฟ้านเทวดาคัน หุ่มมาเฮ สมหัวใจละเด้อโยมพ่อสมหัวใจเด้อโยมเมียละข้านางญาติคันพี่น้อง กะโยม เจ้า นี่ละผู้เตียง บุญนั่นลานา นี่สารละทายง สมใจเจ้า ละจง จะเลื่อนโอ้ ย โอ้ยนั่นละนอไว้นอนอนอ นอ ละ